รักคำไหนยิ่งใหญ่กว่ารักแม่ รักจริงแท้จะหาไหนไม่มีเหมือน รักของแม่จริงใจไม่บิดเบือน รักของแม่คอยเตือนให้ลูกดี แม่คำนี้มีค่าเกินกว่าพูด แม่เปรียบทูตเชื่อมความรักเชื่อมศักดิ์ศรี แม่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกดี แม่คำนี้ลูกรักจะตอบแทน
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณ kruruchira หรือว่าคุณ kruTukta นะคะ สัปดาห์นี้มีวันสำคัญอะไรนักเรียนทราบหรือเปล่าคะ นักเรียนน่าจะทราบแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็น วันสำคัญ วันไหนเอ่ยวันไหนคะวัน ที่ 12 สิงหา คือวันอะไรลูก นักเรียนรู้ไหม เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะตรงกับวันที่ 12 สิงหาของทุกปีเลยเพราะอะไรนักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชินีพันปีหลวง ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเลย นะคะกิจกรรมวันแม่ก็คือคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย กราบแม่ กราบแม่แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนรู้ไหมว่าสัญลักษณ์ที่ใช้แทนวันแม่คือดอกอะไร ดอกอะไรคะ ดอกมะลิ นักเรียนน่าจะจำได้นะคะดอกมะลิดอกมะลิสีอะไรลูก สีขาวดอกมะลินะคะ กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติก็คือ 1 อยู่บ้านทำไมลูกช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน หรือว่าอะไร ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณแม่ลูก กราบแม่บอกรักแม่โอ้ยหลายอย่างเลยนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยหากระดาษถ้านักเรียนไม่มีกระดาษ A4 นะคะ ให้นักเรียนเอากระดาษสมุดก็ได้ตรง หน้ากลางนะ มาหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็พับ นี่นะคะพับตรงกลาง แล้วก็รูด ด้านหน้านะคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียน แต่ครูเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ เขียน วัน แม่ แห่ง ชาติ นี่ วันแม่แห่งชาตินะคะ 12 สิงหาคม นี่ แล้วก็อาจจะให้นักเรียนทำเป็นรูปหัวใจ อาจจะวาดรูปแม่ข้างในแล้วก็เป็นรูปนักเรียนก็ได้ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนความรู้สึกตรงด้านนี้นะคะ เราก็จะเขียนให้ดูนะ ความ รู้สึก ต่อคุณแม่ นี่ความรู้สึก ความรู้สึก นักเรียนอาจจะดูกลับหัวกลับหาง เดี๋ยวครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อาจจะพิมพ์ให้ดูด้านข้างนะคะ ความรู้สึก นี่ อันนี้ก็คือเป็นการ์ดนะคะ วันแม่แห่งชาติ แล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ วันแม่แห่งชาตินักเรียนเคยฟังเพลงไหม เพลงวันแม่แห่งชาติ มีเพลงอะไรบ้างคะ เรียงความเรื่องแม่ ค่าน้ำนม โอ้โห เยอะเลย ถ้านักเรียน อยู่ที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรม ถ้าไม่เกิดสถานการณ์โควิดระบาดนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปเนี่ย ให้นักเรียนทำอะไรคะ กราบแม่ กราบแม่ พนมมือ แล้วก็กราบที่เท้าแม่ กราบที่เท้าแม่นะคะ แล้วก็กอดแม่ บอกรักแม่ ขอโทษแม่ สิ่งที่นักเรียนเคยทำไม่ดี เคยดื้อ เคยเถียงนะคะ นี่ก็คือวันสำคัญของสัปดาห์นี้ก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะ เดี๋ยวครูจะรอชมนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เดี๋ยวครูจะมาร้องเพลง ค่าน้ำนมให้นักเรียนฟังนะคะ แม่นี้มีบุญคุณ ที่เฝ้ามองห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กับลูกน้อยนอนเปไม่ห่างเหินเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ไพพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไร สม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
งั้นคุณครูก็ขอจบ คลิปนี้ บ๊ายบาย